แมนยูชัดๆ EP นี้ขอเสนอโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดหมุดหมายและความฝันของเหล่าสาวกปีศาจแดงทั้งหลาย วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าทำไมแฟนปีศาจแดงถึงหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีโอกาสได้ไปเชียร์ทีมรักที่นั่น สวัสดีครับผมเอกเนกครับขอต้อนรับเข้าสู่แมนยูชัดๆครับ EP นี้เราไปว่ากันถึงโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดครับสนามเหย้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับแน่นอนครับเมื่อเราพูดถึงทีมฟุตบอลครับหลายๆคนก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วครับเพราะว่าแต่ละทีมนั้นจะมีสนามเหย้าเป็นของตนเองในการเล่นเกมเหย้าในบ้านหรือว่าต้อนรับผู้มาเยือนนั่นเองครับแต่ว่าจะมีสักกี่สนามกันครับที่จะเป็นเปรียบเสมือนแลนด์มาร์คของประเทศนั้นๆเลยครับเรียกว่าชื่อเสียงโด่งดังมากๆหนึ่งในนั้นครับก็คือโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดสนามเหย้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมนี้นั่นเองครับ โดยก่อนอื่นครับเราไปเล่ากันถึงประวัติความเป็นมาของสนามแห่งนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับว่าเพราะอะไรถึงต้องเป็นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดครับและทุกท่านรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดคือสนามเหย้าแห่งที่ 3 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับโดยย้อนกลับไปในยุคแรกที่เริ่มก่อตั้งสโมสรภายใต้ชื่อนิวตันฮีทครับสโมสรของพวกเขาเป็นเพียงสโมสรเล็กๆครับซึ่งได้เข้าร่วมการแข่งขันในฟุตบอลลีกในปี 1892 ครับมีสนามเหย้าที่ชื่อว่านอร์ทโรดครับซึ่งสภาพสนามนั้นก็ถือว่าแย่เอาการเลยครับเพราะว่าเป็นทีมขนาดเล็กอยู่นะฮะและตัวสนามเนี่ยมีห้องแต่งตัวของทีมเนี่ยห่างไปราวๆครึ่งไมล์เลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าไกลกับสนามแข่งมากๆครับโดยต่อมาครับได้มีการย้ายจากสนามนอร์ทโรดครับไปที่สนามแบงค์สตรีทในย่านเครตันเมืองแมนเชสเตอร์นั่นเองครับโดยใช้สนามแห่งนี้ตั้งแต่ปี 1893 จนถึงปี 1910 ครับแต่ก็ไม่วายถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากครับเนื่องจากทั้งสองสนามนั้นมีสภาพสนามที่แย่เอาการเลยครับรวมไปถึงสนามแบงค์สตรีทนั้นมีพื้นที่ที่กระทัดรัดมากเกินไปยากต่อการจะขยายในอนาคตครับด้วยเหตุนี้ครับจอห์นเดวี่ประธานสโมสรณขณะนั้นครับจึงตัดสินใจควักเงินกว่า 60,000 ปอนด์เลยทีเดียวครับซึ่งถือว่าเยอะเอาการอยู่ในขณะนั้นเลยนะฮะโดยเงินจำนวนนี้ครับเจ้าตัวไปซื้อที่ดินแปลงหนึ่งครับที่กว้างขวางมากๆครับห่างจากตัวเมืองไปราวๆ 5-6 ไมล์ครับและที่นั่นก็คือแทรฟฟอร์ดพาร์คนั่นเองครับโดยเขาเริ่มต้นก่อสร้างเมื่อประมาณปี 1908 ครับและใช้อย่างเป็นทางการในครั้งแรกในปี 1910 นั่นเองครับโดยจอห์นเดวี่ประธานสโมสรนะฮะก็ได้เรียกสนามแห่งนี้ว่าโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนั่นเองครับแล้วก็ได้ใช้ชื่อนี้มาอย่างเป็นทางการจนถึงณปัจจุบันนั่นเองครับโดยในยุคนั้นครับสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดถือว่าเป็นสนามที่ทันสมัยที่สุดครับหรูหราที่สุดแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับแฟนบอลและนักเตะมากที่สุดเลยครับในเวลานั้นส่วนเกมแรกที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนั้นมีโอกาสได้เปิดประตูต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่สนามนั้นก็คือในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ปี 1910 นั่นเองครับซึ่งผู้มาเยือนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับคู่รักคู่แค้นตลอดกาลของเขาอย่างลิเวอร์พูลนั่นเองครับซึ่งผลของเกมนั้นๆก็ถือว่าไม่น่าประทับใจมากเท่าไหร่สำหรับเจ้าบ้านครับเพราะว่าทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลบุกมาเอาชนะได้4-3 นั่นเองครับกว่า 30 ปีครับที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้อนรับผู้มาเยือนด้วยดีเสมอมาครับจนกระทั่งในปี 1939 ครับได้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ขึ้นซึ่งถือว่ากระทบต่อวงการฟุตบอลเป็นอย่างมากครับจนมาถึงในวันที่ 11 มีนาคมปี 1941 ครับโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนั้นได้พังทลายลงครับหลังโดนกองทัพอากาศของเยอรมันครับได้ทิ้งระเบิดลงใกล้ๆกับนิคมอุตสาหกรรมแทร็ฟฟอร์ดพาร์คนั่นเองครับแล้วก็ลูกระเบิดหลายลูกครับได้ตกลงที่สนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดโดยเฉพาะฝั่งเมนสแตนที่ถูกทำลายอย่างย่อยยับเลยทีเดียวครับเช่นเดียวกับตัวพื้นสนามที่เสียหายไปพอสมควรเลยทีเดียวโดยหลังสิ้นสุดสงครามครับรัฐบาลอังกฤษได้มอบเงินจำนวนกว่า 22,000 ปอนด์ครับเพื่อให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้บูรณะหรือซ่อมแซมครับโดยระหว่างนั้นครับทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้ไปเช่ารังเหย้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ชื่อว่าสนามเมนโรดเพื่อเป็นรังเหย้าชั่วคราวนานหลายปีเลยทีเดียวครับโดยหลังจากที่สนามได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากครับเดิมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการที่จะสร้างสนามขึ้นใหม่ให้มีความจุกว่า 120,000 ที่นั่งครับแต่ท้ายที่สุดแล้วด้วยเม็ดเงินที่ไม่พอครับพวกเขาทำได้เพียงแค่สร้างฝั่งเมนสแตนขึ้นมาใหม่แทนที่ของเก่าที่ถูกทำลายลงไปเท่านั้นเองครับและในวันที่ 24 สิงหาคมปี 1949 ครับพวกเขากลับมาณสนามเหย้าโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งครับและเกมนัดนั้นครับพวกเขาสามารถเอาชนะโบตันวันเดอร์เลอร์ไปได้ครับเป็นการ comeback ในรอบกว่า 10 ปีเลยทีเดียวครับและต่อมาโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดก็ได้มีการปรับปรุงและพัฒนาขึ้นหลายครั้งครับโดยครั้งสำคัญก็คือปี 1959 นั่นเองครับโดยแฟนบอลส่วนใหญ่ในตอนนั้นครับที่เข้าชมเกมในฝั่งของสเตฟฟอร์ดเอนครับซึ่งไม่มีหลังคาในการบังแดดบังฝนครับเมื่อฝนตกนั้นแฟนบอลส่วนใหญ่ก็เปียกปอนไปด้วยน้ำฝนครับทำให้สนามได้รับการปรับปรุงครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นอัฒจันทร์แบบแคนติลิเวอร์ซึ่งเป็นแบบอย่างและต้นกำเนิดของอัฒจันทร์ในแบบปัจจุบันครับที่ไม่มีเสาค้ำยันเพื่อบังทัศนียภาพในการชมฟุตบอลนั่นเองครับและในปี 1992 ครับประเพณีในการยืนเชียร์ฟุตบอลฝั่งของสแตฟฟอร์ดเอนนั้นได้สิ้นสุดลงครับเมื่อสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนั้นได้มีการปรับปรุงขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยการติดเก้าอี้ในทุกที่นั่งของทุกโซนในสนามทำให้ความจุของสนามลดลงเหลือเพียงแค่ 43,000 ที่นั่งนั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับความจุขนาดนี้มันไม่เพียงพอต่อแฟนบอลอยู่แล้วครับโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดในภายหลังก็ได้มีการปรับปรุงเพิ่มอีกหลายครั้งครับโดยการเพิ่มความจุและก็สแตนในด้านต่างๆครับทำให้ปัจจุบันครับโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดมีความจุอยู่ที่ราวๆ 76,000 ที่นั่งครับซึ่งถือว่าเป็นสนามของสโมสรที่มีความจุมากที่สุดในลีกของฟุตบอลอังกฤษเลยครับและข้างต้นก็เป็นประวัติของสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนั่นเองครับว่ามีความเป็นมาเป็นยังไงครับต่อไปเราไปว่ากันถึงเรื่องของตัวสนามกันบ้างดีกว่าครับโดยเราไปเริ่มกันที่ด้านนอกของสนามเลยดีกว่าครับเช่นเดียวกับที่ทุกๆสนามของอังกฤษครับที่นอกสนามนั้นจะมีรูปปั้นหรือว่าอนุสาวรีย์ของบุคคลสำคัญของสโมสรหรือว่าตำนานของสโมสรนั่นเองครับและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีเหมือนกับสโมสรอื่นๆครับโดยเราเริ่มจากรูปปั้นของเซอร์แมตต์ บัสบี้ครับกุนซือผู้ยิ่งใหญ่ผู้สร้างตำนานให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับซึ่งเขาพาแมนยูเป็นทีมแรกจากอังกฤษครับที่คว้าแชมป์ยุโรปได้ในปี 1968 ครับต่อกันที่รูปปั้นของ 3 นักเตะระดับตำนานของสโมสรครับที่หันหน้าเข้าสู่ตัวสนาม ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็น The United Trinity นั่นเองครับประกอบไปด้วยเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันครับเดนิสลอแล้วก็จอร์จเบสนั่นเองครับโดยนักเตะทั้ง 3 คนนี้ครับสามารถคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของยุโรปหรือว่าบัลลงดอร์ณขณะนั้นได้ทั้ง 3 คนเลยทีเดียวครับส่วนรูปปั้นของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับกุนซือระดับปรมาจารย์ที่คุมทีมมาอย่างยาวนานกว่า 27 ปี และถือว่าคุมทีมยาวนานมากที่สุดของสโมสรครับถูกนำมาตั้งไว้ตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายนปี 2012 เพื่อเป็นเกียรติให้กับกุนซือระดับตำนานผู้นี้นั่นเองครับโดยนอกจากนี้ครับก็ยังมีจุดที่น่าสนใจและสำคัญอย่างอนุสรณ์ไว้อาลัยให้กับ 8 นักเตะสตาฟโค้ชและแฟนบอลที่เสียชีวิตจากเหตุโศกนาฏกรรมที่นครมิวนิกนั่นเองครับไปดูในส่วนของตัวสนามกันบ้างครับอัฒจันทร์ฝั่งที่เด่นๆที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือฝั่งสเตทฟอร์ดเอนครับซึ่งเป็นที่นั่งของกลุ่ม hardcore แฟนแมนยูนั่นเองครับความจุอยู่ที่ราวๆ 20,000 ที่นั่งครับซึ่งจะเป็นฝั่งที่ช่วยส่งเสียงกดดันคู่แข่งหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเสียงเชียร์ต่างๆในโอลด์ แทรฟฟอร์ดนั่นเองครับต่อไปเป็นอัฒจันทร์ฝั่งของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันสแตนครับตำนานของทีมที่เริ่มต้นตั้งแต่ปี 1956 ครับโดยลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปทั้งสิ้น 758 นัดครับทำไปทั้งสิ้น 249 ประตูนั่นเองทั้งนี้ไอ้คำว่าโรงละครแห่งความฝันที่เราได้ยินกันคุ้นหูในปัจจุบันนั้นก็มาจากปากของปู่บ๊อบหรือว่าเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันคนนี้นั่นเองครับปิดท้ายกันที่อัฒจันทร์ฝั่งที่ถูกเรียกว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันสแตนครับโดยอัฒจันทร์ฝั่งนี้ครับมีความจุอยู่ที่ราวๆ 26,000 ที่นั่งครับถูกเปลี่ยนชื่อมาเป็นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันสแตนเพราะว่าเพื่อเป็นเกียรติให้กับเฟอร์กี้ในการคุมทีมครบรอบ 25 ปีณวันที่ 5 พฤศจิกายนปี 2011 นั่นเองครับทั้งนี้เมื่ออัฒจันทร์แต่ละฝั่งก็มีชื่อเรียกและมีบรรยากาศที่แตกต่างกันแล้วใครจะไปดูก็ลองเลือกเอาแล้วกันครับว่าจะไปดูที่ฝั่งไหนส่วนตั๋วเข้าชมในแต่ละเกมนั้นก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของสโมสรได้เลยครับเพราะว่าที่นั่งแต่ละชั้นแต่ละฝั่งมักจะมีราคาไม่เท่ากันอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยครับทีนี้ไหนๆเราก็พูดถึงตัวสนามแล้วครับสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยสำหรับโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนั่นก็คือการทัวร์สนามนั่นเองครับการทัวร์สนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนั้นถือว่าไม่น่าเชื่อนะครับเป็นอีกหนึ่งทางที่สามารถกอบโกยรายได้เข้าสู่สโมสรได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวครับโดยในการทัวร์โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดณปัจจุบันครับราคาอยู่ที่ประมาณ 25 ปอนด์นั่นเองครับซึ่งจะเป็นค่าเงินไทยเท่าไหร่นั้นก็ลองคูณค่าเงินปอนด์ในปัจจุบันเอาแล้วกันนะครับแล้วก็วิธีการจองครับก็สามารถเข้าไปจองได้ที่เว็บไซต์ได้เลยครับแนะนำให้จองผ่านเว็บไซต์จะดีกว่านะครับเพราะสามารถเลือกวันเวลาที่ท่านจะไปได้แล้วก็เลือกรอบได้เพราะว่าแต่ละรอบนั้นจำกัดผู้ชมนั่นเองหากท่านจะไปลุ้นเอาหน้างานอาจจะเต็มในรอบที่ท่านไปถึงก็ได้นะครับส่วนการเข้าชมทัวร์ณสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนั้นก็จะแบ่งเป็นรอบๆครับโดยรอบหนึ่งจะใช้เวลาราวๆ80 นาทีครับโดยทุกท่านจะสามารถเข้าไปชมทั้งพิพิธภัณฑ์ที่เก็บถ้วยรางวัลครับแล้วก็เหรียญรางวัลต่างๆนะครับห้องประวัติศาสตร์แล้วก็ทางด้านของห้องแถลงข่าวห้องแต่งตัวภายในตัวสนามอุโมงค์ที่นักเตะใช้เดินลงสู่สนามรวมไปถึงถ่ายรูปกับอัฒจันทร์ฝั่งต่างๆภายในสนามได้อย่างอิ่มเอมเลยทีเดียวครับเชื่อว่าทุกท่านจะมีความสุขแน่นอนครับสำหรับ 80 นาทีที่ได้เข้าไปทัวร์ใน stadium tour ของโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดแห่งนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับและนี่ก็คือทั้งประวัติความเป็นมาแล้วก็รายละเอียดของโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดหรือว่าโรงละครแห่งความฝันของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านครับหากมีโอกาสสักครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าที่นี่มักจะเป็นหมุดหมายแล้วก็ความฝันของแฟนแมนยูหลายๆคนครับที่หวังว่าสักวันหนึ่งจะไปเยือนสนามแห่งนี้ให้ได้ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของแมนยูชัดๆใน EP นี้ครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ รวมไปถึงคอนเทนต์อื่นๆของ Sport Bar ครับ แล้วมาพบกันใหม่ในแมนยูชัดๆ EP หน้าสำหรับวันนี้ผมเอกเขนกลาไปก่อน สวัสดีครับ